เธอจะรู้บ้างไหม ว่าใครนั่งซึม ตั้งแต่ค่ำยันเช้า เธอจะรู้บ้างไหม ว่าใจของเรา มันเฝ้าแต่ห่วงหา ถึงเวลา ที่สองเรา จะกลับคืนดี เธอจะรู้บ้างไหม ว่าใจ ที่มี มันเจ็บช้ำ เธอจะรู้บ้างไหม ว่าทุกถ้อยคำ ที่เธอเอ่ย มันทิ่มแทง ใจสีแดง สิ้น ดี มาบอกว่าฉัน ไม่ดี เท่าใครเขา มาบอกว่าเรา ไม่เข้ากัน จนวันนี้ ทำบาปทำกรรม ร่วมกันมา ให้เราลืมได้ก็ดี โอ้ยใจดวงนี้ จะลืมได้ไง
มาพ่นสีกันครับ
ว่าใจมันรักเธอ
เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับ ว่าคันนี้จะออกมาเป็นยังไงครับ มาลุยเลยครับ คอนโซลหลังครับ พ่นให้เต็มไปเลยครับ สเกิร์ตครับ
มาบอกว่าฉั
ปกสเกิร์ตตัวนี้ตัดเป็นสีดำครับนี่ครับสีดำที่ติดกระดาษไว้ครับนี่ครับ
น ไม่ดีเจ้าใครเขา
ที่เหลือก็พ่นเป็นสีบอลครับ เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไง
มาบอกว่าเรา
มาชมกันครับ มาเคลียร์แลกเกอร์กันครับ
ไม่เข้ากัน จนวันนี้ ทำบาปทำกรรม ร่วมกันมา ให้เราลืมได้ก็ดี โอ้ยใจดวงนี้ จะลืมได้ไง ใจมันรักเธอ เธอจะรู้บ้างไหม ไม่มีเธอ ฉันไม่อยากอยู่
พ่นสองรอบครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
เธอจะรู้หรือไม่รู้ มันหดหู่ เมื่อขาดเธอ เหมือนขาดใจ ขาดดวงตา ขาดตะวัน
เสร็จสิ้นภารกิจครับ
ขาดแส
มาดูผลงานกันครับ
งจันทร์ ฉันหมดไฟ
นี่ครับ
เมื่อไม่มีเธอ
นี่ครับตัดสีดำครับคอนโซลหน้า Fortuner ครับ Fortuner เสร็จสิ้นภารกิจครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องสีรถยนต์ก็ พูดคุยสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ